สวัสดีค่ะวันนี้เราอยากนำเสนอนักวาดภาพประกอบที่เราชื่นชอบกันนะคะ เขาคนนั้นก็คือ ตุ่มสตอรี่บอร์ดนักวาดผู้นำเอาภาพหรือเรื่องราวในจินตนาการของผู้กำกับออกมาให้เป็นภาพเพื่อทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูประวัติส่วนตัวกันหน่อยนะคะ คุณตุ่มชื่อจริงว่า
ทรงพล สังสวน
เป็นนักวาดสตอรี่บอร์ดประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีสัญชาติไทย เขียนสตอรี่บอร์ดภาพยนตร์และโฆษณา ส่วนใหญ่เน้นการวาดภาพขาวดำ เน้นการใช้เส้นและแสง เพื่อสร้างน้ำหนักค่ะ คุณตุ่มได้ศึกษาที่เพาะช่างแผนกพาณิชยศิลป์ ในระหว่างที่เรียนคุณตุ่มได้ออกมาทำงานในบริษัทโฆษณา เป็นหัวหน้าแผนก แต่ด้วยงานที่กดดันคุณตุ่มได้ออกมาทำฟรีแลนซ์และรับงานหลาย ๆ อย่าง จนได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นถนัดวาดสตอรี่บอร์ดค่ะ ผลงานของคุณตุ่มนะคะ แฟนฉัน
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
อยากกลับบ้าน
จะนานจะ
ยี่สิบใหม่หัวใจรีเทิร์น
เคลียร์คลอเชิดชูเหมือนดังไฟ
แสงกระสือ
แค่ไหน ให้เหลือวิญญาณก็จะ
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
ให้ไว้เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือน
นอกจากนี้ยังทำงานสตอรี่บอร์ดโฆษณาอีกมากมาย อย่างเช่น กระทิงแดง โค้ก นมหมี เบียร์ช้าง แมคโดนัลด์ เนสกาแฟค่ะ